Imagination to break the deadlock here.
Fires from distance. Oh, what a hit! What a hit! About as smooth as it gets.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผม bomzaghi4 นะครับเรากลับมาในช่วงรีวิวเวลตันนะฮะท่านผู้ชมหลายคนก็รอคลิปนี้มานะครับผมรีวิวเวลตันปาทริก Vieira ในเวอร์ชัน Iconic Moment นะครับผมของ Arsenal Iconic นะฮะก็ต้องขออภัยด้วยที่ลงช้านิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะติดภารกิจหลายอย่างนะครับผมก็เลยต้อง delay ออกไปนะครับแต่มาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับผมสำหรับ Vieira นะฮะในเวอร์ชัน Iconic นี้นะฮะจะมีเลเวลตันอยู่ที่เลเวลยี่สิบแปด เท่ากับเวอร์ชัน Legend Player การ์ดสีเหลืองนะครับแต่ว่าค่าพลังนะฮะเมื่อเราใส่ชุดโมเดลชุดแข่งของ Arsenal นะครับจะมีค่าพลังตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยทีเดียวนะฮะถือว่าสูงมากนะฮะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ชุดโมเดลของ Arsenal นะครับผมก็จะมีค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับ สำหรับรายละเอียดความสามารถของเขานะฮะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยตำแหน่งที่นิยมนะฮะก็คงเป็น DMF ตำแหน่งเดียวนะ ซี เอ็ม เอฟ ก็คงไม่เหมาะนะครับความสามารถในการครองบอลครับผมถือว่าเป็น DMF รูปร่างสูงใหญ่นะครับผมแต่ว่ามีการครองบอลที่ดีนะฮะไม่ได้ใหญ่แล้วงุ่มง่ามนะครับผมส่งสั้นส่งยาวอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับผม finishing แปดสิบแปดนะฮะถือว่าดีนะถ้าพูดถึงเขาเล่นสไตล์เกมรับแล้ว finishing แปดสิบแปด ก็ถือว่าดีนะฮะมงนะครับผมเก้าสิบหกเลยทีเดียวนะฮะถือว่าได้ประโยชน์มากๆจากการ เล่นลูกกลางอากาศนะครับรูปร่างสูงใหญ่แล้วหม่งดีด้วยแล้ว speed ก็ไม่ได้เชื่องช้านะครับเก้าสิบเอ็ดเลยทีเดียวนะฮะ speed ต้น แปดสิบแปด ครับ Kicking Power เก้าสิบเอ็ด ครับนี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบนะฮะเขาเป็นนักเตะที่ยิงแรงด้วยนะฮะท่านผู้ชม เก้าสิบเอ็ด ผมถือว่าแรงแล้วนะครับถ้าเป็น นักเตะตำแหน่งแนวรับนะฮะท่านผู้ชมความแข็งแกร่ง เก้าสิบเก้า ครับเวอร์ชันนี้เต็ม max เก้าสิบเก้า เมื่อใส่ชุดโมเดลของ Arsenal ครับ balance แปดสิบแปด นะครับ stamina ความอึด เก้าสิบเก้า ครับผมความเล่นความสามารถในการเล่นเกมรับ เก้าสิบหก นะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งความดุดันนะครับผม เก้าสิบเก้า โอ้โหนี่โหดกว่าเวอร์ชัน Legend Player เยอะเลยนะฮะท่านผู้ชม ส่วน skill นะครับผมก็เหมือนกับ Legend Player การ์ดสีเหลืองนะครับมี สิบ skill นะฮะมี cut behind and turn นะครับมี skill หม่ง heading นะครับแล้วมี skill ยิง Rising Shot เป็นสิ่งที่ผมชอบนะฮะ outside curler นะครับการปั่นก้อยนะฮะการใช้ข้างเท้าด้านนอกนะครับผม low lofted pass นะครับการส่งสั้นมี skill ทุ่มไกลด้วยนะครับ long throw แล้ว skill เกมรับนะฮะไม่ว่าจะเป็น man marking interception เนี่ยมีครบครับผมแถมมีภาวะการเป็นกัปตันทีมนะฮะแล้วก็มีเลือดนักสู้ด้วยนะครับ playing style ของเขาครับแน่นอนครับผมเป็นจอมทำลาย The Destroyers นะครับ อ่ะ แก้ไขนิดนึงนะครับผมเมื่อสักครู่บอกว่าสกิลระหว่างเวอร์ชัน Legend Players กับ Iconic เนี่ยเท่ากันนะครับ ไม่ใช่นะฮะสำหรับเวอร์ชัน Legend Player การ์ดสีเหลืองเนี่ยจะมีสกิลเพียงแค่ แปด สกิลนะฮะ แต่ว่าเวอร์ชัน Iconic เวอร์ชันนี้นะครับผมมีสกิลเต็ม max สิบ สกิลครับ มี สอง สกิลที่เพิ่มขึ้นมาก็คือสกิล Rising Shot นะครับผมสกิลยิงเหินๆนะฮะ ในเวอร์ชัน Legend Player การ์ดสีเหลือง Rising Shot ไม่มีนะครับสำหรับปาทริก วิเอร่านะครับ แล้วอีกสกิลหนึ่งที่จำเป็นสำหรับมิดฟิลด์ตัวเชื่อมเกมนะครับก็คือเอ่อ low lofted pass นะครับหรือว่าการส่งสั้นนะครับส่งเลียดนะฮะที่มีความแม่นยำนะฮะท่านผู้ชมเป็นอีก สอง สกิลนะฮะที่เพิ่มมาจากเวอร์ชัน Legend Player นะครับก็คือ Rising Shot กับ Low Lofted Pass นะครับถือว่าเป็น สอง สกิลที่มีความแตกต่างขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับสำหรับเวียร่าเวอร์ชัน Legend Player กับเวียร่าเวอร์ชัน Iconic Moment นะครับอันนี้เราพูดเพียงแค่สกิลนะอันนี้เพียงแค่สกิลนะครับส่วนความสามารถในเรื่องของค่าพลังต่างๆนะครับอย่างที่เห็นไปแล้วนะเมื่อใส่ชุดโมเดลของ Arsenal นะครับจะมีค่าพลังตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมนึกถึง Vieira เวอร์ชัน Legend Players เนี่ยมี Overall อยู่ที่ เก้าสิบห้า เท่านั้นแต่ว่าก็ยังมีคนนิยมเล่นใช้มากๆนะฮะท่านผู้ชมด้วยความที่เขามีจุดเด่นในเรื่องของรูปร่างสูงใหญ่นะครับผมเข้าปะทะเข้าเบียดเข้าแย่งนะครับเข้าชนการเล่นเกมรับเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับแล้วก็เป็น playing style ที่เป็นจอมทำลายเกมคู่แข่งครับผมก็คือ The Destroyers นะครับวิ่งฟัดวิ่งชนตัวทำลายเกมคู่ต่อสู้รอบสนามเลยนะฮะท่านผู้ชมเป็นตัวที่ดุดันมากๆแล้ว นักเตะสไตล์นี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ความอึดสูงนะครับเวียร่าเวอร์ชันนี้ครับผม stamina ตัน เก้าสิบเก้า ครับผมวิ่งได้ตลอด เก้าสิบ นาทีแน่นอนครับวิ่งชนได้ตลอดแน่นอนนะครับในขณะที่เวอร์ชัน Legend Player การ์ดสีเหลืองเนี่ย stamina อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับโอ้โหแล้วลูกนี้คืออีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบเวียร่าก็คือเขาเป็นนักเตะที่ยิงไกลดีนะบางคนอาจจะมองเผินๆว่าเวียร่าเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการเล่นเกมรับเท่านั้นนะฮะแต่จริงๆนะครับสนับสนุนในการยิงไกลได้ด้วยครับผมโดยเฉพาะเวอร์ชัน Iconic นี้นะฮะอย่างที่บอกไปเขามีสกิล Rising Shot สนับสนุนในการยิงไกลด้วยนะฮะแหมค่าพลังยิงก็เพิ่มขึ้น Finishing ก็เพิ่มขึ้นแล้วมีสกิล Rising Shot ด้วยนะครับสำหรับเวอร์ชัน Iconic นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับทำเกมขึ้นมาแล้วความหนาของเขาครับชนแล้วเอาไม่อยู่ยิงตุ้มเข้าไป สะใจทีเดียวครับท่านผู้ชมแม่บางคนอาจจะใช้เวียร่าใช้ในการเล่นเกมรับอย่างเดียวครับแต่จริงๆเนี่ยเติมเกมรุกแล้วยิงไกลได้ดุดันทีเดียวนะครับสำหรับเวอร์ชัน Iconic เวอร์ชันนี้นะฮะนี่เป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบมากเลยนะครับสำหรับมิดฟิลด์ที่ยิงไกลได้ดีครับดูฮะตุ้ม ลูกบอลนี่พุ่งเป็นกระสุนเลยถึงแม้ว่า Kicking Power จะไม่แรงเท่ากับเน็ตเวดนะครับหรือว่าปีโลนะฮะที่มี Kicking Power สูงๆนะครับแต่เวียร่าแค่นี้ก็โหดแล้วท่านผู้ชมโอ้โหแล้วมี Rising Shot ด้วยนะฮะเป็นสกิลที่ช่วยสนับสนุนอย่างมากในการยิงไกลครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับทำเกมขึ้นไปเองครับถ้าไม่มีใครประกบก็ไปเองเลย speed ไปเองเลยดูฮะดูความแข็งแกร่งครับดึงก็เอาไม่อยู่ดูฮะจังหวะนี้ยิงตุ้มเข้าไปแหมประตูเซฟได้ไม่งั้นจะเป็นอีกลูกหนึ่งที่สะใจมากครับ แหมคือเขามีความหนาด้วยมันเป็นนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่แล้วมีความแข็งแกร่งสูงนะฮะท่านผู้ชม จังหวะที่โดนเบียดโดนดึงเนี่ยเอาเอาลงยากครับ มาดูอีกจังหวะหนึ่งครับ พยายามที่จะยิงไกลแหมต้องสไลด์อ่ะถึงจะอยู่อ่ะ ดูฮะ แล้วครองบอลดีนะครองบอลดีนะครับ แล้วมีมี speed พอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับที่มีความเชื่องช้าด้วยนะฮะเขาเป็นนักเตะรูปร่างสูงใหญ่แต่ว่ามีความคล่องพอสมควรเลยทีนะครับ เดี๋ยวฮะ ดูจังหวะนี้ต้องเสียบถึงจะเอาอยู่นะฮะ แหมเล่นแล้วสะใจครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะจังหวะการเติมเกมรุกนะ ดูครับ ความอึดไม่ต้องพูดถึงครับ นี่นี่แล้วครองบอลดีด้วยนะ จ่ายบอล low rated pass ก็ดีครับเวอร์ชันนี้นะฮะมี skill low rated pass เพิ่มขึ้นมานะครับ จังหวะการส่งเลียดๆเนี่ยต่อบอลทำชิ่งเนี่ยทำได้ดีมากขึ้นกว่าเวอร์ชัน Legend Player ครับ ดู ดูครับ ดูความดุดันของเขานะ ดูดูมามาอันนี้คือเกมรับและดึงดึงเบียดดึง ดึงนี่แย่งไปจนได้อะโอ้โห เกมรุกก็ยิงไกลดีครับ เกมรับก็ช่วยก็ได้ดีครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึงฮะ ดูครับ แล้วมีความเร็วพอสมควรนิดนึงนะฮะทำให้วิ่งตามได้ได้ดีครับ แล้ว The Destroyers เนี่ยเป็นสไตล์ที่พุ่งชนอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ใครชอบนักเตะตัวทำลายเกมนะครับผมเหมาะสมเลยครับเวียร่า
Vieira
สุดยอดครับ
to get it forward quickly.
แล้วมี skill low rated pass นะครับ อย่างที่บอกนะฮะ ส่งสั้น ส่งเลียด ส่งแทงแบบนี้เนี่ยก็จะมีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
Very necessary.
ดูครับวิ่งสู้ฟัดทั้งเกมครับ ทั้งสนามก็ยังได้ครับ ดู ดู <laughs> เอามาจนได้ เอาคืนจนได้อะเสียบอลแล้วเอาคืนจนได้อะสุดยอด ดูฮะ ดูจังหวะการเล่นเกมรับครับ
Feeling the second half may well start in
มา มา ลาอูไหนก็ไม่รู้ครับ นี่
as we'd love to see this momentum maintained.
<laughs> โอ้โหแย่งได้ดีนะฮะ
So
อึดนะครับ แล้วก็ส่งแม่นด้วยนะครับ แล้วเติมเกมรุกยิงสะใจด้วยครับ มาดูจังหวะนี้ครับ
Arenas of supporters all
เป็นจังหวะที่ใช้ speed ครับท่านผู้ชมมาเบียดเหรอเอาไม่อยู่ <laughs> อยู่
very special
ปยานิสนะฮะมิดฟิลด์ตัวรับเหมือนกันแต่ว่าสไตล์ปยานิสเนี่ยโอ้โหพ่อกับลูกเลยครับท่านผู้ชม คนละสไตล์กันนะ ถ้าเกิดว่าเบียดปะทะไหล่ต่อไหล่แบบนี้กระเด็นแน่นอนครับ
An attacking perspective,
มา วิ่งสู่ฟัดอีกแล้วมา
game.
ดูครับท่านผู้ชม วิ่งได้ทั้งเกมนะฮะ
From an attacking perspective,
แรงไม่ตกอยู่แล้วครับผม stamina เก้าสิบเก้า ครับ ไม่ต้องบอกว่าโหดแค่ไหนครับมหาโหดจริงๆครับ ดูเข้าชนครับ เหมือนเหมือนขับสิบล้อ speed แรงๆอะครับ เข้าชนนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ปกติสิบล้อจะมีความแรงน้อยนะ แต่ว่าสิบล้อของเวียร่าเนี่ย โอ้โห ทั้งหนาทั้งแรงนะฮะท่านผู้ชม แล้วทั้งอึดด้วย ดูฮะ มา มา วิ่งมาดักลาสคอตต้านี่ดักเลย ยังวิ่งต่อได้อีกครับ มา มาปะทะเป็นตัว <laughs> ปะทะครับ แล้วแย่งบอลได้นะครับครองบอลได้ดี ส่งบอลก็พอได้นะครับท่านผู้ชมแม่เวอร์ชันนี้เป็นอะไรที่เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับผมเพิ่มความสนุกนะครับ เพิ่มความแม่นยำในการส่งบอลเพิ่มมากขึ้นนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับความชอบของท่านผู้ชมด้วยนะฮะเพราะว่านักเตะสไตล์ Destroyers เนี่ยออกจะ ออกตำแหน่งบ่อยนะครับ อาจจะหลุดตำแหน่งแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เข้าปะทะรุนแรงบ่อยๆก็อาจจะโดนใบเหลืองด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบนักเตะสไตล์นี้มากๆนะครับผมบางคนก็บอกว่าวิเอร่าคือหมายเลขหนึ่งในตำแหน่ง DMF ใน PES นี้นะฮะท่านผู้ชมในเกมนี้นะครับเขาคือหมายเลขหนึ่งของตำแหน่งนี้ครับ มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะแล้วยิ่งเวอร์ชัน Iconic นี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะฮะท่านผู้ชมโอ้โห เหมาะเจาะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างที่เหมาะสมกับเขานะครับผมทักษะความสามารถ skill นะครับครบครันครับสภาพจิตใจก็มีนะ Fighting Spirit นะครับสามารถเล่นได้ดีในภาวะกดดันด้วยครับดูกระแทกครับเสียหลักไปเลยครับ โอ้โหดูฮะเสียศูนย์ไปเลย กระแทกหนักๆนะครับผมดูฮะ แล้วครองบอลดีดูแตะหลบครับ <laughs> มามาดูครับรถบรรทุกความเร็วสูงครับ speed มามาแหมจังหวะสุดท้ายเสียดายครับไม่ได้ยิงไม่งั้นจะเป็นอีกลูกหนึ่งที่สวยงามครับมา
Broken.
รถบรรทุกติดเครื่องครับเล่นเอามันครับเล่นเอาสะใจครับแบบนี้
Expects to put the ball
รีวิวเอาสะใจครับ
That's what he's paid to do.
รถบรรทุกติดเครื่องมาครับมาส่งคืนมาส่งคืนมา ต่อบอลดีด้วยครับท่านผู้ชมบัญชาการเกมรับได้นะครับ มา speed หนีครับ sprint หนีแล้วตั้งป้อมแบบนี้ก็ขอยิง rising shot แหมไม่ติด แหมสะใจครับเล่นสะใจทีเดียวครับนี่ฮะ ดูได้บอลจากแดนของตัวเองครับพลิกมา รถบรรทุกติดเครื่องแล้ว speed สูงครับติดเครื่องแล้วแตะหลบไม่เป็นตัวต้องสไลด์ถึงจะเอาอยู่มาอีกแล้ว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 มามาขอดึงขอล้างขอเหนียว <laughs> ทำทุกอย่างโอเคนะครับสุดยอดนะครับผมสำหรับปาติกเวลาในเวอร์ชัน Iconic Moment เวอร์ชันนี้นะครับสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณคุณ เอ เมืองแสนที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวในคลิปนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Chooses to go back. Referee's awarded a free kick. He is going into that little black book.